ครั้งแรกของการพาแมว กลับบ้านนะคะ มาดูว่ามีอะไรบ้างที่ต้องเตรียมนี่ก็คือ กระบอกน้ำแล้วก็ที่ใส่อาหารนะคะ แล้วก็เสื้อ มีตะกร้าแล้วก็กระเป๋านะคะ แล้วก็แผ่นรองหมูแพ้ พวกทิชชู่เปียกทิชชู่แห้งอะไรเงี้ยค่ะ ก็เตรียมไว้ ใส่กระเป๋านะคะ อันนี้ก็จะมีหวี มีปลอกคอนะคะ เผื่อน้องหายอะไรเงี้ย อันนี้ก็มาถึงที่ กรุงเทพอภิวัฒน์แล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะไปเดินไปซื้อตั๋วแมวนะคะ อันนี้คือตั๋วแมวที่เราได้มานะคะ ราคา 90 บาทนะคะ จากนั้นเราก็มารอ ขึ้นรถไฟนะคะ ก็หวีผมให้พลางๆก่อนนะคะ กลัวน้องจะเครียดนะคะ ตอนนี้เราก็ขึ้นรถไฟแล้วนะคะ น้องอยู่ในกระเป๋านะคะ ตกใจนิดนึง ขอเอาเปียกให้กินแป๊บนึงนะ เพราะว่า กลัวน้องจะเครียด ก็เลยต้องเอาขนมมาล่อนะคะ คือน้องอารมณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเครียดนะคะ เปลี่ยนสถานที่แล้วก็บวกกับเสียงรถไฟเสียงสิ่งแวดล้อมรอบข้างทำให้น้องตกใจนะคะ ก็เลยต้องเอามาอุ้มไว้ใกล้ๆ อันนี้คือกลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ก็มาเจอคู่อรินะคะ <laughs> อันนี้เพิ่งเจอกันครั้งแรกนะคะ คุณน้อยนานะคะ คุณน้อยนาก็จะห่วงแม่มาก ไม่ยอมให้เข้าใกล้ แม่เลย ผิงอันก็ เฉยๆนะคะ เพราะว่าน้องเป็นแมวที่ไม่ดุ นิสัยดีนะคะ อันนี้ก็คือพาขึ้นมาบ้านนะคะ ซื้อเปลนอนมาให้นอนที่นี่ด้วยนะคะ กลัวน้องจะไม่มีที่นอน เพราะน้องชอบนอนเปลนอนมาก ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ